ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงไว้ซึ่งพระปัญญาธิคุณผู้ทรงไว้ซึ่งพระบริสุทธิคุณ ผู้ทรงไว้ซึ่งพระมหากรุณาธิคุณ ทรงเป็นที่พึ่งสูงสุดของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นหลักปฏิบัติอันจะนำผู้ปฏิบัติตามให้พ้นจากความทุกข์ได้จริง ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์สาวกแห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์ เป็นเนื้อนาบุญของโลกทั้งยังสืบอายุพระพุทธศาสนามาจนถึงพวกเราทุกวันนี้ ขอความเจริญในธรรมมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามทางเพจ Montrthat Yananboonsiri รายการธรรมะเจริญใจ กลับมาพบกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้ซึ่งตรงกับวันศุกร์ที่ 6 เดือน สิงหาคมพุทธศักราช 2564 ธรรมะเจริญใจนะเป็นการนำธรรมะมาปรารภนะในเบื้องต้นสัก เล็กน้อยแล้วก็ส่วนที่2ก็จะเป็นการเจริญจิตภาวนาเพื่อเป็นการเสริมเติม เรื่องของ การเจริญภาวนา เจริญภาวนา ก็เหมือนคำว่าเจริญใจนั่นแหละนะ เจริญแปลว่ามีขึ้นเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะภาวนาก็แปลว่ามีขึ้นเพิ่มขึ้นมากขึ้นเช่นเดียวกันท่านทั้งหลาย นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในบทสวดมนต์เนี่ยกล่าวยกย่องเรื่องของธรรมะ นะที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าธัมโมปฏิโปวิยตสัสสัทธุโนพระธรรมของพระศาสดานั้นสว่างรุ่งเรืองแล้วก็เปรียบดวงประทีปนะอันนี้ ดวงประทีปเนี่ยก็คือ แสงสว่าง แต่แสงสว่างภายนอกเนี่ยกำจัดความมืดนะ เมื่อแสงสว่างเกิดขึ้นความมืดก็หายไป แต่เป็นความมืดภายนอก ส่วนแสงสว่างภายในนั้นเนี่ยก็คือ ความรู้เท่าทัน หรือ การเกิดปัญญา นำทางในการดำเนินชีวิต แก้ไขข้อขัดข้อง หรือ สามารถที่จะ แก้ปัญหา ออกจากปัญหา เป็นแสงสว่างภายใน สว่างนอกก็ต้องอาศัยแสงไฟ สว่างในก็ต้องอาศัยแสงธรรม นะ แสงพระธรรมนำใจให้ไร้ทุกข์เหมือนดังที่คนกล่าว ว่าแสงพระธรรมนำสุขทุกสมัย แสงพระธรรมส่องสว่างกลางดวงใจ แสงพระธรรมนำจิตให้สงบเย็น นี่เรา ยกย่อง แล้วก็ เทิดทูน แล้วก็เคารพในพระธรรม จริงแล้วก็เป็นคำที่แสดงถึงความเคารพนั่นเองเคารพพระธรรม แม้แต่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ท่านก็เคารพพระธรรม นะเหมือนบทสวดมนต์ที่เราเคยสวดกันในหนังสือฉบับคู่มืออุบาสกอุบาสิกาสวดมนต์แปลฉบับสวนโมกข์นะที่เราใช้กันสวดมนต์ก็จะเห็นความหมายได้ชัดเจนเลยว่า นี่คือข้อสรุปหรือที่มาทั้งหมดทั้งปวงนั้นอย่าลืมว่าความรู้ในหนังสือฉบับนั้นเล่มนั้นเนี่ยตกผลึกมาจากพระไตรปิฎก ซึ่งหลวงปู่พุทธทาส เมื่อที่ ท่านได้ศึกษาทำความเข้าใจ อย่างถ่องแท้เนี่ย ท่านจึงตกผลึกมาเป็น หนังสือ สวดมนต์ฉบับแปลสวนโมกข์ที่เราได้ยินกันมาถึงทุกวันนี้ นะที่ใช้สำหรับการสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นแปล นะทุกสำนักทุกที่ นะที่ใช้ หนังสือสวดมนต์ฉบับนี้ นะแม้กระทั่งใน YouTube ที่มีคนได้ไปอัปโหลดไว้นะมีคนเอาไปเผยแผ่ไว้ในโลกโซเชียล แต่ก็เป็นประโยชน์ท่านเรียกว่า ได้นำบทสวดมนต์นั้นนำมาพิจารณามาสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นแปล แล้วก็ยังมีสวดมนต์บทพิเศษอีกมากมาย เนี่ยเคารพพระธรรม แต่เคารพพระธรรมก็นำไปปฏิบัติเคารพพระธรรมนำไป เป็นเครื่องเจริญจิตใจเป็นการเจริญภาวนา การเจริญภาวนาทางจิต ทำให้เรานั้นเนี่ยมีแสงสว่างภายใน นะเพราะฉะนั้นความมืดเนี่ยคือความมืดภายนอก นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องอาศัยแสงสว่าง เพื่อส่องนำทางชีวิต ความมืดเนี่ยเป็นอุปสรรคนะท่านนะ เดินไปไหนท่ามกลางความมืดเนี่ยมันไม่ปลอดภัย นะแม้จะชำนาญการยังไงก็ตามเนี่ยก็ไม่รู้ว่า สัตว์ร้ายงูเงี้ยวเขี้ยวขอ จะมายืนขวางทางเราหรือจะไปเหยียบเอาตอนไหนก็ไม่รู้เพราะเป็นเวลาที่ออกหากินของ สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นนะถ้าเราไปในพื้นที่ตรงที่ไม่ปลอดภัยเราก็อาจจะเกิดอันตรายได้ หรือตกหลุมตก กับดักอะไรสักอย่างหนึ่งที่ จะเกิดด้วยธรรมชาติก็ตามเนี่ยจะเกิดจากน้ำมือมนุษย์ก็ตามเนี่ย นะ ก็จะเป็นอันตรายทั้งสิ้นท่านเพราะความมืดนั่นเองจึงต้องมีสิ่งที่ส่องสว่างในท่ามกลางความมืด นะความมืดก็จะหายไปหมดสิ้นไป ส่วนความสว่างภายในก็ต้องอาศัยความเข้าใจ ที่เราพูดกันมาตลอดว่าความรู้ความเข้าใจนั้นเนี่ยมัน คือเบื้องต้นของการทำให้เกิดการ ขบคิดนะเป็นวิตกวิจารณ์วิตกวิจารณ์คือการตรึกนะตรึกตรองนะท่านนะจริงๆแล้วก็คือใช้คำว่าตรึกตรอง แต่ถ้าในองค์ฌานก็ใช้คำว่าวิตกวิจารณ์นะปีติสุขจนกระทั่งกลายเป็นอารมณ์แห่งความเข้าใจอย่างถ่องแท้ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์นั้นอารมณ์เดียวอย่างนี้เป็นต้นก็ได้ความสุขได้ความสงบได้ความรู้นะเกิดขึ้นจากการปฏิบัติภาวนานั้นๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะค่ำคืนนี้นะ ก็ฝากกับญาติโยมว่าที่สุดแล้วเป้าหมายของเราต้องการอะไร เราผ่านอะไรต่อมีอะไรมากมายที่สุดนะก็คือเราต้องการความสุขสงบเย็น นะเพราะความสุขสงบเย็นนะจึงเป็นเป้าหมาย เรียกว่าเป็นความสุขกันแล้วกันพูดนี้พูดถึงเรื่องของความสุขของชีวิต ความสุขของชีวิตเนี่ย มีอะไรบ้าง หนึ่ง ความสุขเพราะการอิงอาศัยเครื่องเป็นปัจจัยอาศัยภายนอก ที่เราเรียกว่าปัจจัยเป็นเครื่องอาศัยภายนอกเนี่ยท่านลองดูนะ ชีวิตที่มั่นคงถ้าเรามีอาหารเราก็หมดความทุกข์เรื่องของความหิวไปอย่างหนึ่ง ความต้องการอาหารเนี่ยเมื่อถึงเวลาร่างกายเราหิว ก็มีอาหารที่เตรียมพร้อมไว้หรือมีสำรองไว้หรือตั้งอยู่ต่อหน้านั้น ใช้สำหรับการรับประทานใช้สำหรับการ กินการบริโภคในขณะนั้น ถามว่า บุคคลที่มีลักษณะเช่นนั้นเขาต้องกังวลในเรื่องของความ ไม่มั่นคงเรื่องอาหารไหมไม่อะ มันผู้ที่ไม่กังวลก็แสดงว่าเขามีความสุขกับการที่มีเครื่องอาศัยเป็นวัตถุภายนอก มีสิ่งที่อำนวยความสะดวกนะยกตัวอย่างเรื่องอาหารไปสักครู่นั้นแล้ว นี่คือความสุขประการที่หนึ่งมีวัตถุ เป็นเครื่องอาศัยเพียงพอ นะทำให้ ความทุกข์เพราะการที่จะต้องขาดแคลนเหล่านั้นก็ หมดไป ความสุขประการที่หนึ่งเป็นอย่างนี้เนี่ยเป็นความสุขที่คนทั้งหลายมาแสวงหากันอยู่ตลอดชีวิต เลยไม่รู้จักว่าเพียงพอคืออะไรนะคนที่มีความรู้สึกว่ามีเท่าไหร่ก็ไม่พอเนี่ยน่าสงสาร วันสุดท้ายเลยกลายเป็นว่ามันพ้นอ่ะมันพ้นมันเกินอ่ะมันไม่ใช่พ้นคือมันเกินจนกระทั่งว่าไม่มีความสุขอีกอ่ะนะเพราะมันไม่มีความว่าพอดีอยู่ในชีวิตนั้น เพราะความสุขที่มีเครื่องวัตถุเป็นเครื่องอาศัยไม่เท่ากันท่านนะแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน มันบุคคลใดที่พอใจได้เร็วนะยินดีพอใจในสิ่งที่มีได้มากกว่าใครนะเพียงใด ที่พอใจในสิ่งนั้นเท่าที่มีเท่าที่เป็นเนี่ยคนนั้นมีความสุขละนะความสุขที่สุดละในความหมายของชีวิตในเบื้องต้นนั้นสุขเพราะมีวัตถุเป็นเครื่องอาศัยท่านมีความสุขในระดับนี้กันทั้งนั้นไม่เว้นใครคนใดคนหนึ่งหรอกมีกันทั้งนั้นแหละ แต่เริ่มจะไม่มีความสุขแล้วถ้าไม่รู้จักพอนะ <laughs> อย่างนี้เป็นต้น ประการที่สองก็คือมีคุณธรรมตั้งไว้ในใจ ถ้าเรามีคุณธรรมตั้งไว้ในใจเราเห็นอะไรที่เราทำได้เราไม่ต้องไปคิดเปลี่ยนแปลงใครทั้งหลาย นะให้เป็นดังใจเราแต่เรามีความสุขกับการมีคุณธรรมได้ทำหน้าที่ในการแบ่งปันหรือได้ทำหน้าที่ในการที่จะตั้งไว้ในคุณธรรมนั้นๆยกตัวอย่าง เช่น บุคคลหรือเราทั้งหลายมีพรหมวิหารธรรม หรือธรรมเป็นเครื่องอาศัยของพระพรหมหรือเป็นที่อาศัยหรือเป็นธรรมเป็นที่อยู่ของเป็นเครื่องอาศัยของผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่ต้องมีธรรมนี้นะทุกคนแหละต้องมี ไม่เป็นผู้ใหญ่ได้ไหมก็คนทุกคนนั่นแหละที่จะดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกับคนอื่นนั้นเนี่ยจะต้องมีพรหมวิหาร นี่คุณธรรมนี้สำคัญมีอะไรบ้างหนึ่งเมตตาใช่ไหม เมตตาก็แปลว่าความรัก อยู่ปกตินี่แหละเมตตาต่อกัน เรามีเมตตาเราเห็นใครทำอะไรก็มีเมตตาต่อเขาเมตตาไม่ต้องทำอะไรอยู่ในทุกสถานะถ้าเรามี นะจึงมีคำว่าให้เจริญเมตตาอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอปลอดภัย ผู้เจริญก็ปลอดภัย นะผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับผู้ที่เจริญเมตตาก็ปลอดภัย นะเพราะฉะนั้นนี่คือเมตตา รักปรารถนา ให้ผู้อื่นตั้งอยู่ในความดีความงามเป็นความรักที่อยู่ในภาวะที่ปกติ สองกรุณาคือสงสารปรารถนาให้เขาพ้นจากความทุกข์ ก็ได้ช่วยเหลือขวนขวายกัน อะไรที่เราช่วยเหลือขวนขวายกันได้ ตอนนี้มีความคิดอยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าเราช่วยเหลือหรือนะมีโอกาสได้หยิบยื่นอะไรให้กับคนที่กำลังลำบากเนี่ย ไม่ใช่เพียงแค่เรานั้นช่วยเหลือเขาแต่เท่ากับเรานั้นก็กำลังช่วยเหลือตัวเราเองเพื่อให้เรานั้นเนี่ยได้ทำสิ่งที่ เป็นประโยชน์ต่อเขา ถ้าในเชิงคุณธรรมเรียกว่าเป็นการสร้างบารมี สร้างสมอบรมสิ่งเหล่านี้ไว้เนี่ยไม่มีใครมาเอากับเราไปได้หรอกความดีเหล่านี้ คุณสมบัติเหล่านี้ความเอื้อเฟื้อเหล่านี้คุณธรรมเหล่านี้ไม่มีใครมาเอาจากเราได้เราต้องสร้างสั่งสมอบรมด้วยตนแต่ทำอย่างนี้ เหมือนพระจันทร์ ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องยากและก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นเรื่องที่ ต้องหนักอกหนักใจนะก็คือการที่เราได้ทำในสิ่งที่เรา วางไว้เป็นแบบในการดำเนินชีวิตเพื่อเป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปัน อย่างวันนี้เนี่ย ก็ได้นำเอาสิ่งที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันบางทีเราเนี่ย นึกแต่ถึงตัวรูปแบบเช่นจะบอกว่าถึงฤดูเข้าพรรษาขอถวายผ้าอาบน้ำฝนก็หาผ้าอาบน้ำฝนซึ่งผ้าอาบน้ำฝนมีผืนหนึ่งก็ใช้ได้กันไปตลอดละนะแต่มาสังเกตดูว่า เมื่อก่อนนี้เราอยู่แบบ มีความรู้สึกว่าอยู่ใน safety zone นะอยู่ในภาวะที่เราปลอดภัยเรามีความรู้สึกว่าเราได้รับการดูแลคุ้มครองจาก ครูบาอาจารย์หรือจากวัดหรือสถานที่เราอยู่นะท่าน เลยไม่คิดเลยว่าเราเนี่ย เราปลอดภัยเรามีความรู้สึกว่ามีอะไรเราก็มีผู้ใหญ่เขาคอยปกป้องเราอยู่เนี่ยอย่างเช่นเราอยู่วัดใหญ่ๆอยู่วัดที่มีพระผู้ใหญ่ท่านดูแลท่านมีประสบการณ์ท่านมีความรู้ท่านมีความสามารถท่านมีคุณธรรมเนี่ย ท่านก็ดูแลเรา แต่พอเราต้องมาทำหน้าที่อย่างนี้เนี่ยนะหมายความว่าพอที่จะทำหน้าที่ในการที่จะช่วยดูแลคนอื่นเขาบ้างเนี่ยนะเราก็มานึกถึงนะ แต่วันนี้ก็ได้จัดถวายพระอังสะแก่ลูกเณรไป นะสั่งตัดเย็บมาใหม่เลยเพราะว่าแถวนี้ไปหาซื้อเกาะยาก ก็ได้ถามมาใส่ไซส์ขนาดไหนกันบ้างขนาดไหนกันบ้างนะก็ได้สั่งมาเสร็จแล้วเพิ่งมาถึงวันนี้ เสร็จแล้วปุ๊บมาตอนทำวัดนี่ก็เอาไปแจกบอกว่าให้ใช้ผ้าแบบนี้นะเวลาไปโรงเรียน ไปเรียนโรงเรียนเนี่ยจะมีผ้าสีอื่นที่มันสีแปลกแตกต่างกันเนี่ยก็เอาไว้ใส่เฉพาะตอน ที่อยู่วัดกันแล้วกันอันนี้อนุญาตอนุโลมแต่ไปโรงเรียนอยากให้ใส่สีเดียวกันเป็นสีเขาเรียกว่าสีเหลืองทอง นะซึ่งเป็นชุดที่เขาต้องใส่จีวรที่ต้องใส่ไปโรงเรียน นะนี่ก็เป็นระเบียบของโรงเรียนก็คือจริงๆก็ไม่อะไรจากจีวรหรอกก็จีวรนั่นแหละเพียงแต่ว่าเป็นสีเหลืองทองเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยอังสะก็ต้องเป็นสีเดียวกันด้วยไม่ใช่ว่าเอาสีอื่นมาสลับกันซึ่งอันนั้นเนี่ยแสดงว่าเป็นภาวะความขาดแคลนมีความจำเป็นต้องใช้เลยต้องสีปะปนกันไปหมด ก็เลยซื้อถวาย นะเตรียมมาเสร็จปุ๊บก็จัดไปถวายแล้วก็บอกว่า ให้ข้อคิดไป เป็นการปลูกฝังของเขาเราไปทุกวันนี่อย่างนี้คือไม่ยากไม่ลำบากคือเราอยากจะช่วยเขาให้พ้นจากความทุกข์หรือช่วยเหลือจากสิ่งที่เราทำได้ บางทีเขาอาจจะไม่ได้เดือดร้อนหรอกแต่เราเห็นว่ามันเป็นความจำเป็นที่จะต้องมีแล้วก็ถ้าเราให้เหตุผลที่ถูกต้องเขาก็จะได้ไม่ต้องขาดแคลนอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ยกตัวอย่างว่าความว่าเราอยากให้เขาพ้นจากความทุกข์ก็มี กรุณา ช่วยเหลืออะไรต่างๆหรือ เห็นสภาพที่เขาเป็นทุกข์อยู่ก็ขวนขวายที่จะช่วยตามที่กำลังที่เราจะทำหรือโครงการใหม่อื่นๆที่กำลังจะทำอยู่นี้เป็นต้นที่เราทำมาสุดท้ายก็สอดคล้องภายใต้ของสาธารณสงเคราะห์นั่นแหละ ตั้งใจจะทำอย่างนี้แล้วก็ถ้าไม่เริ่มทำวันนี้ไม่รู้จะเริ่มทำวันไหนแล้วก็มีความจำเป็นจริงๆด้วยสำหรับปัจจุบันเราก็ทำในส่วนที่เราทำได้ส่วนบุคคลที่เขาช่วยเหลือในยามใดที่มันต้องอาศัยสภาพกำลังมากกว่าอันนั้นก็ยกให้ผู้ที่เขามีความพร้อมนั้นตอนนี้เหมือนที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยวัดวาอารามอะไรต่างๆนี่ก็ต้องรับหน้าที่ในการที่จะต้องดูแลประชาชนหรือคนที่ต้องมาขอความช่วยเหลือจากทางวัดนะโดยเฉพาะฌาปนกิจตอนนี้ผู้ที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ที่เจ็บป่วยจากโควิดนี่ก็นำร่างกายไปเผาหรือไปฌาปนกิจตามวัดต่างๆวัดก็ เรียกว่าเต็มกำลังกันที่สุดละอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากพบเจอหรอกท่านทั้งหลายเราเห็นแล้วเราก็เกิดความรู้สึกว่า เมื่อไหร่น้อเราจะพ้นจากวิกฤตตรงนี้ไปด้วยกันทั้งหมด นะฮะแม้เราจะเข้าใจสัจธรรมความจริงดีว่าที่สุดแล้วไม่มีใครพ้นจากสัจธรรมความจริงนี้ที่สุดแห่งการเปลี่ยนแปลงด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นก็คิดพิจารณาอย่างนี้ ประการต่อมาก็คือมุทิตาคือพลอยยินดี ใครได้ดิบได้ดีเจริญไปตามนั้นตามสิ่งที่เขาเป็นเขาขวนขวายเนี่ย นะเพราะฉะนั้นเขาขวนขวายเขาเจริญรุ่งเรืองแล้วก็สำเร็จในชีวิตเราก็อนุโมทนากับเขาอย่างนี้เป็นต้น นะแล้วก็ อุเบกขาคือการเข้าไปดูเต็มกำลังความสามารถแล้วจากนั้นเราก็วางความรู้สึกของเราไว้อย่างถูกต้องว่าวันนี้อาจจะยังไปไม่ถึงเป้าหมายที่สำเร็จได้เราก็ต้องขวนขวายทำต่อไปอย่างนี้เป็นต้นนี่เรียกว่าเป็นอุเบกขาไม่ค่อยว่าวางเฉยเมยต่อสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่อุเบกขา แต่อย่างนั้นก็คือทอดธุระทิ้งธุระทำอะไรได้แล้วทิ้งธุระเพราะเหนื่อยหน่ายแล้วก็คิดเอาเองว่าตนเองนั้นไม่มีเวลามาสำรวจเรื่องเหล่านี้หรือทำเรื่องเหล่านี้ได้แค่นี้หรือไม่ทำอะไรเลยแล้วก็อ้างว่าสมอ้างเอาว่าทำที่ดีที่สุดแล้วอย่างนี้เป็นต้นทำดีที่สุดแล้วขวนขวายที่สุดแล้วทั้งที่ยังไม่เริ่มทำอะไรเลย <laughs> อย่างนี้น่าเสียดายนะท่านนะเพราะเรามาทำสิ่งเหล่านี้การให้เป็นประโยชน์เรียกว่าคุณธรรมความสุขเพราะมีคุณธรรมตั้งไว้ในใจ ต่อมาก็คือความสุขจากการได้รู้คุณค่าแท้ของสิ่งต่างๆเหล่านั้นในชีวิตของเรา นะก็คือคุณค่าแท้ในสิ่งต่างๆเหล่านั้นมีของมีสิ่งใดต่างๆดูที่สาระของสิ่งนั้นนั่นคือคุณค่าแท้ และก็ประการที่4ก็คือว่าปรุงแต่งจิตใจความสุขที่เกิดจากการปรุงแต่งจิตใจ เช่นเอาบุญที่มาอนุโมทนากับทุกท่านเนี่ยอนุโมทนาไว้แล้วก็ฝากบุญไว้กับทุกท่านตอนนี้ก็อนุโมทนาเรื่องของญาติโยมที่ช่วยกองทุนสาธารณสงเคราะห์วัดปราง เรียกว่าช่วยกันบริจาควันละ9 บาท 99 วันเริ่มตั้งแต่วันอาสาฬหบูชาเนี่ยวันเข้าพรรษานั่นจะไปถึงวันที่เท่าไหร่ท่านก็ช่วยกันนับเอาเองกันแล้วกันนะ <laughs> แล้วก็ได้โอนปัจจัยมาร่วมทำบุญก็อนุโมทนานะ ทุกคนทุกท่าน นะแล้วก็ฝากไว้ว่าถ้าท่านต้องการใบอนุโมทนาบัตรนะท่านก็อย่าลืมแนบนะเลขใบกำกับภาษีของผู้เสียภาษีมาด้วยนะเพราะว่าทางวัดจะได้ออกใบอนุโมทนาเป็น e-donation นะผ่านอย่างนี้ไปก็จะสะดวกนะใบอนุโมทนาบัตรนั้นก็เมื่อออกตามระบบนั้นแล้วเนี่ยผู้ที่เขาจะนำไปใช้สำหรับการลดหย่อนภาษีก็เป็นประโยชน์อีกถือว่าท่านได้ทำบุญมากับทางวัดท่านก็ได้ทำประโยชน์ต่อไปได้อีก โครงการนี้เนี่ยกะว่าจะดำเนินการสัก1ปีก่อนในเบื้องต้น ก็คือเริ่มแล้วนะตอนนี้เมื่อวัน ที่วัน เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ก็นำปัจจัยที่นำของอาหารแห้งที่ได้จากบิณฑบาตนะแต่ว่าไม่ได้เก็บไว้ที่นี่ก็เอาไปมอบให้กับโรงพยาบาลสนามนะที่อำเภอแห่งเนี้ยนะอำเภอปัวแห่งเนี้ยนี่ก็ เป็นที่หนึ่งที่เราต้องดูแลไม่ใช่ดูแลแต่เพียงคนที่เขาต้องมารับการ พักรักษาหรือว่า มาอยู่โรงพยาบาลสนามตามนโยบายนั้นก็ยังมีเจ้าหน้าที่ที่เราจะต้องช่วยกันดูแลนี่ก็คือสิ่งที่ เราได้ทำนะแล้วก็เป็นการ ดูแลภิกษุสงฆ์อาพาธภายในวัดปรางแห่งนี้นะที่เราจะต้องใช้หยุกยาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใช้ที่สำหรับอย่างเช่นแพมเพิร์สสำหรับผู้ใหญ่ของอะไรต่างๆที่ต้องใช้ ในการดูแลนะความเจ็บป่วยความจำเป็นเหล่านั้น เหล่านี้เป็นต้นนะท่าน อนุโมทนากับทุกท่านอย่างนี้นะแล้วก็สุดท้ายประการที่5คือความสุขที่เหนือการปรุงแต่งทั้งหลายเดี๋ยวเรามาทำความสุขประการที่5ให้เกิดขึ้นกันเถิดนั่นก็คือการเหนือการปรุงแต่งทั้งหลายก็คือการเจริญสมาธิภาวนา ลำดับนี้เชิญทุกท่านได้เจริญจิตภาวนา เป็นกุศลทางจิต เป็นความเบิกบานทางจิต เป็นการผ่อนคลายทางจิตอยู่ในภาวะที่ รับรู้สิ่งต่างๆอะไรทั้งหลายมามากมาย ได้ดังใจก็มีความสุขจนลิงโลดใจไม่ได้ดังใจก็เกิดความทุกข์จนกลายเป็นความห่อเหี่ยว เหี่ยวเฉาทางด้านจิตใจก็ไม่เป็นคุณไม่เป็นประโยชน์มาเจริญจิตภาวนา ทำความรู้สึกอิ่มๆยิ้มๆในใจ หายใจเข้าก็โล่งโปร่งสบายหายใจก็ออกผ่อนคลาย เจริญภาวนา หายใจเข้าลึกๆปล่อยลมหายใจออกยาวๆ หายใจเข้าโล่งโปร่งสบายหายใจออกผ่อนคลาย อนุโมทนากับทุกๆท่านที่กำลังติดตามทางเพจและก็รายการ ธรรมะเจริญใจในค่ำคืนนี้ก็เป็นตอนที่14แล้ว เรียกว่า ให้ชื่อตอนว่าความสุขที่ท่านควรรู้จัก นะฮะค่ำคืนนี้ขอเชิญทุกท่านแผ่เมตตา สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปชาหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ธรรมะเจริญใจค่ำคืนนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ขอทุกท่านจงมีความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนขอเจริญพร